สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมจ๊อช ฟันธงเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จสิ้นศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับซึ่งในวันนี้นะครับฟุตบอลผมก็คัดมา 5 คู่นะครับทั้ง 5 คู่ในวันนี้เนี่ยจะมีศึกเจลีกอยู่ 3 คู่นะครับสวีเดนออนสเวนคา1คู่แล้วก็ลีกนอร์เวย์ทิปเปอร์ลีก1คู่นะครับ ทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีก J1 นะครับก็จะเป็นคู่ของคาชิม่า แอ๊นท์เล่อร์สนะครับวันนี้จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โตเกียวซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามคาชิมะสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลา 4 โมงเย็นนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างคาชิมะแรกเริ่มเดิมที่จะต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ดูเหมือนว่าบางสำนักราคาจะไหลไปที่คาชิมะเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านคาชิมะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะราคาไหลขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับถ้าเราอยู่ต่อฝั่งคาชิมะเราจะได้ราคาน้ำอยู่ที่ 1.95 เท่ากันกับ FC โตเกียวถ้าเราไปลองนะครับก็คู่นี้ครับมาดูกันว่าสถิติจะเป็นยังไงบ้างนะครับสถิติคู่นี้ครับผลงานที่เคยเจอกันนะฮะ5นัดหลังสุดนะฮะฝั่งคาชิมะชนะได้ครั้งเดียวเองนะเสมอกัน1ครั้งแล้วก็เป็นฝั่ง FC โตเกียวเนี่ยชนะได้3ครั้งเรียกได้ว่า5เกมหลังสุดฝั่ง FC โตเกียวทำผลงานได้ดีกว่าเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ FC โตเกียวนะครับเปิดบ้านเอาชนะคาชิม่า แอ๊นท์เล่อร์สไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยฝั่งคาชิมะก็ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยสวยหรูนะครับคาชิมะชนะได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาชิมะนะฮะไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็เป็นคาชิมะแพ้ไปด้วยสกอร์10-1นะครับส่วนการทำเงินใน5เกมนะครับคาชิมะทำเงินได้1เกมยกไป1เกมแล้วก็พานลบไปถึง3เกมส่วนฝั่งFC โตเกียวทีมเยือนนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ฟอร์มไม่ต่างจากฝั่งคาชิมะเลยนะ5นัดหลังสุดของ FC โตเกียวก็ชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ FC โตเกียวนะฮะเปิดบ้านเอาชนะอัลบิเร็กซ์นิงาตะไปได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนการทำเงินครับฝั่ง FC โตเกียวทำเงินได้2เกมจาก5เกมนะแล้วก็มีพานลบไป3เกมเทียบกันแล้วเนี่ยผลงานไม่ต่างกันนะฮะแต่ว่าเป็นฝั่งโตเกียวผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่ากลับมาเข้าที่เข้าทางหลังจากที่ FC โตเกียว2เกมหลังสุดเนี่ย ไม่แพ้ใครมา2เกมติดต่อกันนะครับซึ่งผลงานบนตารางคะแนนก็อย่างที่ทราบนะครับคาชิมะเอเลเนอร์ตอนนี้รั้งอันดับที่4นะฮะแข่งไปแล้ว23นัดมีอยู่41คะแนนส่วนฝั่ง FC โตเกียวนะฮะแข่งไปแล้ว23นัดมีอยู่36คะแนนนะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมก็ต้องยอมรับด้วยว่าฝั่งคาชิมะเนี่ย ยังคงมีลุ้นแชมป์แบบไกลๆอยู่นะครับเรียกได้ว่าคาชิมะยังอยู่ในแคนดิเดตการลุ้นแชมป์ร่วมกับกัมบะโอซาก้าวิเซลโกเบรวมไปถึงทีมอันดับหนึ่งอย่างมาชิดะเซลเวียนะครับแต่อย่างที่บอกครับเรทเปิดมาด้วยราคานี้นะครับดูเหมือนว่าฝั่งเจ้าบ้านคาชิมะจะมีดีจะมีของอยู่ยามที่คาชิมะได้เล่นในบ้านนะครับสังเกตนะครับคาชิมะเล่นในบ้านนะครับ10 เกมหลังสุดไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะได้ 7 แล้วก็เสมอไปเพียงแค่ 3 เกมเรียกได้ว่าผลงานของคาชิม่า แอ๊นท์เล่อร์สนี่ค่อนข้างจะโหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะเทียบกับฝั่ง FC โตเกียวที่เกมเยือนก็ผลงานถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แต่ถ้ามองถึงฝั่งคาชิมะเกมในบ้านของคาชิมะถือว่าโหดจริงๆฉะนั้นเนี่ยเลยเปิดมาเป็นฝั่งคาชิมะต่อที่ราคาครึ่งกุบลูกคู่นี้ผมขอเลือกไปอยู่ฝั่งต่อเลือกไปรอลุ้นกันว่าถ้าอยู่ฝั่งคาชิมะเนี่ยวันนี้จะได้กินครึ่งหรือว่าได้กินเต็มนะฮะฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกเจลีกก็จะเป็นทีมขั้วแชมป์อย่างวิเซลโกเบนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสเอนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโนเวียสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับและเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างวิเซลโกเบต่อที่ราคาครึ่งคุบลูกนะครับราคาค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โกเบต่อที่ราคาครึ่งคุบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งโกเบราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.91 นะฮะถ้าเราไปลองฝั่งนาโกย่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.99 เรทเปิดมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงนะฮะเนื่องจากโกเบกับนาโกย่าชื่อชั้นเนี่ยก็ไม่เป็น2รองกันจริงๆนะครับส่วนผลงานภาพรวมฮะ head to head ผลงานที่ผ่านมาก็เป็นฝั่งโกเบทำผลงานได้ดีกว่านะครับจาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยโกเบชนะได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งนาโกย่าชนะได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่2ทีมได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นนาโกย่าเปิดบ้านแพ้กับวิสเซลโกเบไปด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะก็ไม่แปลกนะที่เรทจะเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างโกเบต่อถึงราคาครึ่งกับลูกวิสเซลโกเบนะครับชนะได้ 3 นัด แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ 5 เกมหลังสุดของโกเบนะฮะไม่เคยแพ้ใครเลยครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โกเบนะไปสะดุดหลุดเสมอกับฝั่งคอนซาโดเล่ ซับโปโร่ไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนผลงานการทำเงินนะฮะโกเบทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็มีพาลบไป 2 เกมเทียบกับฝั่งนาโกย่าที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนาโกย่าก็มีฟอร์มค่อนข้างจะตกอย่างน่าใจหายนะฮะจาก 5 เกมเนี่ยชนะได้เพียงแค่ 1 เกมเพียงเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะฮะเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโกย่านะครับเปิดบ้านเอาชนะคาชิวะเรโซไปด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนการทำเงินนาโกย่าทำเงินได้ 1 เกมแล้วก็มีพาลบไปที่ 4 เกมนะครับคู่นี้ครับเทียบกันชัดๆก็ต้องบอกเลยว่าฝั่งวิเซลโกเบถือไพ่เหนือกว่าจริงๆนะด้วยความที่วิเซลโกเบก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ยังอยู่แคนดิเดตกลุ่มลุ้นแชมป์อยู่นะครับทำให้เกมนี้มีผลกับโกเบแน่นอนนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมา head to head โกเบนะฮะไม่เคยแพ้ให้กับนาโกย่ามาถึง 4 เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นโกเบนะเจอกับนาโกย่าทีไรนะโกเบชนะได้ถึง 3 เกมหลังสุด แล้วก็ทำเงินได้ถึง 4 เกมหลังสุดเช่นเดียวกันนะฉะนั้นเลยเปิดมาเป็นวิเซลโกเบต่อที่ราคากลึงกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างวิเซลโกเบคาดว่าถ้าอยู่ฝั่งวิเซลโกเบจะได้เฮรับซับกันไปฟันธง และเรามากันที่คู่ที่3นะครับศึกเจลีกอีก1คู่นะครับก็จะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของ2นักเตะทีมชาติไทยนะก็จะเป็นคู่ระหว่างอูเรสไดมอนด์นะครับจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยก็ต้องดูกันว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยจะได้โดนแข่งกันในสนามไหมนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามไซตามะสเตเดียม 2002 นะครับจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างฝั่งอูเรสต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างจะสูงเอาเรื่องนะครับซึ่งเรทราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านอูเรสต่อที่ราคา 1 ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอูเรสราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.06 ถ้าเราไปลองฝั่งคอนซาโดเล่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างอูเรสต่อที่ราคา 1 ลูกก็ต้องดูว่า ผลงานที่ผ่านมาของฝั่งอูเรสเนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับซึ่งภาพรวมของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของฝั่งอูเรสนะฮะ 5 นัดหลังสุดก็ชนะได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อูเรสครับไปเสมอกับเกียวโตซังงะไปด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนการทำเงินอูเรสทำเงินได้ 2 เกมแล้วก็มีพาลบไปที่ 3 เกมนะครับเทียบกับฝั่งทีมเยือนอย่างคอนซาโดเรซัปโปโรนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดคอนซาโดเรชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คอนซาโดเรนะเปิดบ้านยันเสมอกับวิสเซลโกเบไปได้ด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนการทำเงินซัปโปโรทำเงินได้ 2 เกมแล้วก็มีพาลบไป 3 เกมนะครับผลงานภาพรวมก็ถือว่าไม่ต่างกันนะเทียบจากฟอร์มกันเล่นนะครับส่วน Head to Head คู่นี้เจอกันทีไรนะฮะมักจะไปทางอูเรสเดมอนเสมอเลยนะ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับอูเรสชนะได้ 3 นัดนะฮะแล้วก็เสมอกันไป 2 นัดนะโดยที่ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฝั่งซัปโปโรเนี่ยไม่เคยเอาชนะอูเรสได้เลยนะครับส่วนผลงานภาพรวมของบนตารางคะแนนนะครับฝั่งอูเรสครับอยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว23 นัดมีอยู่ 33 คะแนนส่วนฝั่งซัปโปโรก็แน่นอนครับการันตีตกชั้นฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยซัปโปโรนะฮะอยู่อันดับที่ 20 แข่งไปแล้ว23 นัดมีอยู่ 12 คะแนนนะครับผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับแน่นอนครับเรทวันนี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างอูเรสต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับถ้าผลงานภาพรวมของฟอร์มการเล่นในบ้านของอูเรสก็ถือว่า ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะฮะซึ่งเกมล่าสุดที่อูเรสได้เล่นในบ้านเนี่ยอูเรสก็แพ้ให้กับชนเบลเล่ไปด้วยสกอร์2-3นะครับส่วนฝั่งซัปโปโรผลงานเกมเยือนฤดูกาลนี้ไม่สู้ดีเลยนะครับจาก 9 นัดเกมเยือนนะครับชนะได้เพียงแค่ 1 นัดนะฮะเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 เกม ซึ่งเกมเยือนของฝั่งซัปโปโรนะฮะ3เกมหลังสุดแพ้ไป 3 เกมรวดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับเกียวโตซังงะแพ้กับ FC โตเกียวแล้วก็ในเกมล่าสุดเกมเยือนของฝั่งซัปโปโรก็แพ้กับคาชิม่า แอ๊นท์เล่อร์นะครับฉะนั้นเรทเปิดมาคู่นี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างอูเรสเดมอนต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอูเรสน่าจะได้ลุ้นมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อูเรสเดมอนไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจียฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับข้ามมากันที่ลีกในยุโรปกันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างคาลมานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นนะฮะคู่นี้ก็จะเป็นลีกสวีเดนนะซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเกาฟาเกนอารีนาจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นต่อที่ราคาครึ่งกบลูกราคาแข็งโป๊กนะซึ่งราคาหน้าตอนนี้ก็อยู่ที่ทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นต่อที่ราคาครึ่งกับลูกนะครับแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยก็จะเทไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างคาลมานะครับถ้าเราไปลองฝั่งคาลมานะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.82 ถ้าเราไปต่อฝั่งเยอร์การ์เด้นราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.07 คู่นี้นะครับถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานภาพรวมนะผลงานบนตารางคะแนนที่ผ่านมานะเยอร์การ์เด้นผลงานดูดีกว่าชัดเจนนะครับเยอร์การ์เด้นครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 31 คะแนนเทียบกับฝั่งคัลมาที่รั้งอันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 13 คะแนนจาก 14 เกมของคัลมาเนี่ยแพ้ไปถึง 9 เกมนะเสียไปถึง 30 ลูกส่วนฝั่งเยอร์การ์เด้นนะจาก 14 เกมนะฮะชนะได้ถึง 10 เกมแล้วก็มีแพ้ไปเพียงแค่ 3 เกมกดประตูใส่คู่แข่งไปถึง 28 ลูกเทียบกันเนี่ยผลงานของเยอร์การ์เด้นดูดีกว่าชัดเจนไม่ว่าจะเป็น head to head ก็ดูดีกว่านะ 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับคัลมาชนะได้ 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งเยอร์การ์เด้นชนะได้ 3 นัด ผลงานที่ผ่านมานะฮะซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมได้เคยเจอกันนะครับก็เป็นคัลมานะเปิดบ้านเอาชนะเยอร์การ์เด้นไปด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง2ทีมก็เริ่มกลับมาเตะในลีก2นัดหลังสุดนี้เองนะเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็พักเบรกฟุตบอลยูโรไปนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีเกมกระชับมิตรกันบ้างนะก็เราไปดูกันที่2เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมดีกว่านะครับคัลมานะครับ2เกมหลังสุดนี้เนี่ยก็ชนะมา1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คัลมาเปิดบ้านแพ้กับปอมมาบอสคานะไปด้วยสกอร์1-0 ส่วนฝั่งเยอร์การ์เด้นนะครับ2เกมหลังสุดนับเฉพาะผลงานในลีกแค่2เกมหลังสุดที่ผ่านมานะเยอร์การ์เด้นชนะมา2เกมรวดเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะนอร์คปิ้งแล้วก็เอาชนะวานาโมไป 1-0 ในเกมล่าสุดนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วย rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นต่อที่ราคาครึ่งกับลูกผมมองว่าวันนี้อยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นน่าจะได้ลุ้นมากกว่าเนื่องจากเจ้าบ้านณชั่วโมงนี้ถือว่าผลงานย่ำแย่จริงคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นไปรอลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่5นะครับปิดท้ายกันที่ศึกนอร์เวย์ทิปเปลิเกนลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ KFUM ออสโลนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอเคอร์สตาดิโอนจะเตะกันในเวลา ตี 1:15 นะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งโมเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่โมเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยเทไปทางฝั่งทีมเยือนนะถ้าเราไปต่อฝั่งโมราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปลองฝั่ง KFUM ออสโลราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 นะครับเปิดมาก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะถ้าเราไปมองดูฟอร์มของโมผลงานที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าฟอร์มแตกต่างจากทีมเยือนค่อนข้างจะชัดเจนนะครับโมนะครับจาก 5 นัดหลังสุดนี้เนี่ยชนะได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ 5 นัดหลังสุดของโมไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดของโมก็ไปเสมอกับเฟรดริกสตาร์ไปด้วยสกอร์0-0 ส่วนการทำเงินโมทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็มีพาลบไป 2 เกมเทียบกับฝั่งออสโลที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับออสโลชนะได้1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ออสโลนะบุกไปเอาชนะทอมโซมาได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนการทำเงินนะครับออสโลทำเงินได้ 1 เกมแล้วก็มีผ่านลบไปที่ 4 เกมส่วน head to head คู่นี้ครับก็เคยเจอกันครั้งเดียวนะครับก็เมื่อปี 2017 นะเป็นออสโลเปิดบ้านแพ้กับโมไปด้วยสกอร์2-1 ซึ่งเกมนี้เป็นเกมบอลถ้วยของนอร์เวย์นะครับส่วนผลงานภาพรวมผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมโมอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 15 นัดมีอยู่ 28 คะแนนนะครับออสโลอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 18 คะแนน คุณครับเปลเปิดมาเป็นโมต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่ง ส่วนตัวผมมองว่าโมนะชั่วโมงนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าฝักเข้าฟอร์มสักเท่าไหร่นะฮะ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดก็เป็นโมนะไปเสมอกับฟิกดิสตาร์ไปชแนลเลยเปิดมาลูกครบลูกครึ่ง ซึ่งผมมองว่าเกมนี้คาดว่าโมนะฮะจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้ แต่ว่าจะเป็น 3 แต้มแบบชนะไม่ขาด ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ KFUM ออสโลจะแพ้ไม่ขาดฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะทั้ง 5 คู่นี้เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะ เพื่อนๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับ3คู่แรกในวันนี้นะก็เป็นเจลีกทั้งหมดเลย 3 คู่แรกของเจลีกนี้ผมก็เลือกบอลต่อทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นต่อคาชิมะต่อวิสเซลโกเบแล้วก็ต่ออูเรสนะครับแล้วก็1คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นลีกสวีเดนนะคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่เยอร์การ์เด้นนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคู่หลังสุดนี้นะครับผมก็เลือกลอง KUM ออสโลไปที่ราคาลูกคู่ครึ่งครับและแน่นอนนะครับท้ายที่สุดนี้ผมจอร์ดก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสุดก็ได้สำหรับวันนี้ผมจอร์ดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือว่าใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ